แบบไหน เราควรจะทำยังไงดี หรือแม้กระทั่งเราชื่อบริษัทเราล่ะ ถ้าเราอยากจะทำแบบนี้ขึ้นมาเนี่ย บริษัทเราควรจะชื่ออะไร มันก็เลยกลายเป็นปณิธานที่เราก่อตั้งบริษัทในชื่อ Wellth Wellth ก็คือ Well ที เอช ก็คือ D ที เอช คือ Thailand ของดีทุกอย่าง สิ่งดีๆทุกอย่าง เริ่มต้นการก่อตั้งที่เมืองไทย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Product นะคะ รายได้ การสร้างธุรกิจและต่างๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่ของ Wellth เนี่ย เราให้ความสำคัญกับสิ่งสามสิ่ง เราเรียกว่า สาม พี P แรกคือ Product P ที่สองคือ Process P ที่สามคือ People นะคะ Product ทำไมทำไม Wellth ถึงให้ความสำคัญสำหรับ Product ก็อย่างเมื่อกี้ที่คุณไหมเนี่ยได้เกริ่นนำไปเรียบร้อยแล้วคือ ในการสร้างเครือข่ายนะคะ หรือการสร้างธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นเครือข่ายนักธุรกิจ เครือข่ายผู้บริโภค สิ่งสำคัญที่สุดเลยคือ Product หัวใจสำคัญคือ Product เพราะมันจะต้องเป็นสิ่งที่มีคุณภาพและก็ตอบโจทย์ให้ทุกคนเลือกกินเลือกใช้ สามารถซื้อกินซื้อใช้ได้อยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเนี่ย Wellth ก็ให้ความสำคัญกับการสร้างสรรค์ Product ที่มีคุณภาพ สร้างสรรค์ Product ที่มีราคาที่หลากหลาย สร้างสรรค์ Product ที่มีความหลากหลายตอบโจทย์นะคะ ในแง่ทั้งสุขภาพและสามารถใช้ในชีวิตประจำวันณปัจจุบันนะคะ อาทิเช่นยกตัวอย่าง ตอนนี้ทุกๆคนกำลังเผชิญกับสถานการณ์วิกฤต ก็คือตัวโควิด สิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า นั่นเอง ซึ่งกำลังจะบอกว่าเราไม่ได้เจอกันแค่เมืองไทย อันเนี้ยมันคือหน้าประวัติศาสตร์ของโลกที่ทุกคนทั้งโลกเนี่ยจะต้องต่อสู้ไปพร้อมกัน ทุกคนจะเคยสงสัยว่าเคยมีข่าวว่าจะเกิดสงครามโลกครั้งที่สามเกิดขึ้นระหว่างสหรัฐกับจีน สงครามโลกครั้งที่สามจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ หรืออะไรจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่แล้วมันจะมีผลหรือเปล่า จริงๆสถานการณ์โควิด สิบเก้า เนี่ยคือสงครามโลกครั้งที่สามย่อยๆอย่างหนึ่งนะคะ เพราะว่ามันก็เป็นสถานการณ์ที่ทำให้ ฆ่าชีวิตมนุษยชาติไปนะคะ แล้วก็เกิดวิกฤต ทั่วโลกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิกฤตเรื่องสุขภาพ วิกฤตทางเรื่องของ สถานการณ์บ้านเมือง วิกฤตในเรื่องของรายได้ แต่สำหรับเวลเองอะค่ะ เราเห็นว่า ธุรกิจเรายังดำเนินต่อไป เพราะปณิธานของเวลนะคะ ที่เราให้ความสำคัญกับ Product เราจะเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสนะคะ จะเห็นว่าแล้ววิธีการเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสของเวลทำยังไงได้บ้างนะคะ คือเอาง่ายๆ ถ้าเราให้ความสำคัญกับ Product นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยจะต้องย้อนกลับไปที่ Product เลยว่าสินค้าที่เราจะออกมาตอบโจทย์ในแง่ของกระแส แล้วก็พลิกวิกฤตเป็นโอกาสสร้างธุรกิจทั้งๆที่มีกระแสวิกฤตแบบนี้ทั้งๆที่ทุกคนต้องอยู่บ้านห้ามออกไปไหนต้องกักตัวอยู่บ้านไปไหนไม่ได้ เราจะสร้างธุรกิจด้วยยังไง เราก็กลับมาที่ตัว Product ว่าแล้วสถานการณ์แบบนี้ Product แบบไหนที่จะตอบโจทย์ จะสังเกตว่าเวลจะค่อนข้างทันเหตุการณ์ เพราะว่าตั้งแต่ต้นมีนาที่ผ่านมาเนี่ยเรามีการ launch product ที่เกาะสถานการณ์ก็คือเป็นตัวสเปรย์แอลกอฮอล์นะคะ ที่เข้ามาช่วยแล้วก็ตอนนี้คือเป็นเป็น item ที่ขายดีมากนะคะ สั่งมาเท่าไหร่หมด สั่งมาเท่าไหร่หมดอยู่ตลอดเวลา อันนี้แหละค่ะก็คือเป็นหนึ่ง product ที่เวลเข้ามาตอบโจทย์ แล้วก็ พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสสำหรับตัวสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า ณ ปัจจุบัน อันที่สองนะคะ คือตัวที่เรากำลังจะออกนะคะ แล้วก็มีการทำ pre-order กันอยู่ณปัจจุบัน ซึ่งก็เป็นกระแสอยู่เหมือนกันนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะมียอด pre-order ยอดจองเข้ามาเยอะก็คือตัวหน้ากากผ้ามัสลิน ทำไมเวลกลับมาอยู่ที่ตรงหน้ากากผ้า ทำไมไม่ใช่หน้ากากอนามัย เรา เรา เราคงรู้สถานการณ์ของหน้ากากอนามัยกันดีอยู่แล้วนะคะ ที่เป็นสถานการณ์บ้านเมือง การกักตุนหรืออะไรต่างๆหลายอย่าง เราก็พยายามที่จะหาสิ่งที่มัน support ทางการแพทย์ได้จริง แล้วก็เป็นสิ่งที่สามารถที่จะใช้ต่อสู้กับสถานการณ์โควิดได้จริงอย่างหน้ากากผ้ามัสลินขึ้นมา ซึ่งเป็นหน้ากากที่ยอมรับในวงการแพทย์อยู่แล้วว่าสามารถที่จะช่วยปกป้องแล้วก็ลดความเสี่ยงจากการติดเชื้อไวรัส รวมถึงเรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้า อะไรต่างๆได้ เท่านั้นยังไม่พอเพื่อเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสจากตัวสินค้าที่เราจะเอามาเกาะกระแสโควิดณปัจจุบันนะคะ เราจะไม่มีแค่สเปรย์แอลกอฮอล์ เราจะไม่ได้มีแค่หน้ากากผ้า เราจะมีสินค้าในกลุ่ม hygienic ออกมาเพื่อตอบโจทย์นะคะ ของกลุ่มของเอ่อกระแสของตัวโควิด สิบเก้า ทุกคนคงสงสัยว่า เอ๊ะ มีคำถามในใจว่า เอ๊ะ สิ่งที่คุณแนนพูด ถ้าสมมุติว่ามันพ้นโควิด สิบเก้า ไปแล้ว สถานการณ์โควิดดีขึ้นแล้ว แล้วสินค้าพวกนี้เราจะหายไปไหม แนนกำลังจะบอกทุกคนว่าหลังจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า พฤติกรรมของผู้บริโภคทั้งโลกจะเปลี่ยนไป มันจะไม่ใช่เป็นอย่างที่เคยผ่านมาแล้ว มันจะมีเรื่องของการซื้อของออนไลน์เพิ่มมากขึ้น การใช้สินค้าที่เป็นสินค้า hygienic เพิ่มมากขึ้นในชีวิตประจำวัน เพราะฉะนั้นทุกคนเตรียมตัวได้เลยค่ะ ว่าสเปรย์แอลกอฮอล์หรือหน้ากากผ้าจะอยู่กับเราไปอีกเป็นปีๆ เพราะว่าพฤติกรรมของผู้บริโภคเปลี่ยนแปลง แล้วกลุ่ม hygienic ที่เวลเนี่ยจะมีการ launch ขึ้นมานะคะ จะไม่ใช่สเปรย์แอลกอฮอล์และหน้ากากผ้า เราจะยังมีอีก สองสาม ตัวที่ตามมา ในแง่ของการตอบโจทย์เรื่องเกี่ยวกับ การรักษาความสะอาด การดูแลตัวเอง การรักษาสุขภาพ เพื่อเกาะกระแสโควิด สิบเก้า และการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของผู้บริโภคหลังจากนี้เป็นต้นไปนะคะ อันนี้คือการตอบโจทย์เรื่องแรกคือเรื่อง Product ที่เมื่อกี้แนนบอกว่าเรามี สาม พี ที่เราให้ความสำคัญ P ที่สองนะคะ คือ Process นะคะ Process คืออะไร Process คือระบบในการทำงานของเวล ขั้นตอนในการทำงานของเวล แผนการตลาดที่เข้ามาตอบโจทย์ต่างๆของเวลนะคะ อันนี้อยู่ในรูปแบบของขั้นตอนและ process ทั้งหมด ในในสิ่งที่คุณหมายเกริ่นนำเรื่องการตลาดของเรานะคะ ครบสามร้อยหกสิบ องศานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการนำเสนอสินค้าของเวล เรามีเรื่องของการตลาด support ไม่ว่าจะเป็นออฟไลน์หรือออนไลน์ โดยเฉพาะตอนนี้เราจะเน้นหลักๆในแง่ของตัวออนไลน์เป็นสำคัญนะคะ เพราะว่าโลกของเราเนี่ย digital disruption เข้ามาเพิ่มมากขึ้น แม้แต่ในช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า เรายังมีการทำการตลาดอย่างต่อเนื่องนะคะ เพราะว่าในวันที่ สี่ เมษายน ถ้าเป็นบริษัทอื่นๆ จะรู้สึกว่า อุ๊ยทำการตลาดช่วงนี้ต้องขาดทุนแน่นอน ทำการตลาดช่วงนี้ต้องไม่ work แน่นอน แต่อย่าลืมว่า Wellth กำลังจะพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสจากสินค้าที่เรามีจากสินค้าต่อนะคะ จะเห็นว่าเราจะมีกิจกรรมทางการตลาดนะคะ ผ่านทางกลุ่มไลน์อยู่ตลอดเวลา ตัวอย่างเช่นสินค้านอกจากกลุ่ม hygienic ที่เมื่อกี้เราบอกไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นสเปรย์แอลกอฮอล์หรือหน้ากากผ้าที่กำลังจะ launch C Wellth จะเป็นสินค้าตัวหนึ่งที่เข้ามาตอบโจทย์นะคะ ในแง่ของเรื่องการ เพิ่มภูมิคุ้มกันแล้วก็ต้านไวรัสนะคะทำให้เราเนี่ยก็จะมีกิจกรรมทางการตลาดเล่นผ่านกลุ่มไลน์ตอนนี้นะคะเราต้องการให้ทุกคนเนี่ยหันกลับมาดูแลสุขภาพตัวเองนะคะในแง่ของการทำการตลาดเราเราแค่ แค่ส่งรูปแฮชแท็กเข้ามาให้เราส่งรูปที่คุณถ่ายรูปคู่กับ C Wellth เข้ามาให้เราคุณได้รับ C Wellth ฟรีๆไปทานเลยห้าซองอันนี้คือตัวอย่างของการให้ความสำคัญกับ P ที่สองคือ P Process นะคะไม่ว่าจะเป็นระบบขั้นตอนหรือการทำ Marketing แบบสามร้อยหกสิบองศาเท่านั้นยังไม่พอวันที่สี่เมษายนนะคะเป็นวันที่เราไปอัดรายการคุยแซ่บโชว์เน้นเรื่องตัว C Wellth เนี่ยแหละค่ะแล้วก็สินค้าตัว Decode ของเรานะคะเพื่อที่จะให้ตอบโจทย์ทันกับทุกสถานการณ์ทำกับทันกับทุกกระแส ทำไมเราถึงเลือกในแง่ของตอนสถานการณ์แบบนี้ที่ทุกคนไม่เลือกเพราะอะไรเพราะเรามีสินค้ามาตอบโจทย์ในแง่ของตัวโควิด สิบเก้า อย่าง C Wellth อย่างตัว Decode ที่เราต้องอยากจะให้คนอื่นอยากจะให้ทุกคนหรือผู้บริโภคเห็นหรือตัวสมาชิกเองนักธุรกิจทำงานง่ายขึ้นในแง่ของการไปแนะนำเพราะมันเป็นสินค้าที่เราต้องกลับมาดูแลตัวเองแล้วเราต้องกลับมาใช้อยู่แล้วนะคะอันนี้คือ P ตัวที่สองนะคะคือ process ขั้นตอนระบบการทำ marketing แบบสามร้อยหกสิบองศา P ตัวที่สามคืออะไร P ตัวที่สามคือ people การทำบริษัทที่เป็นบริษัทเครือข่ายหรือ Network หรือการสร้าง Network Marketing นะคะขาดไม่ได้เลยคือ people เราให้ความสำคัญกับคนนะคะเรามีระบบเรามีสินค้าที่ดีตอบโจทย์ ให้ผลลัพธ์ที่ดีเรามี process ที่ดีมีขั้นตอนในการทำงานที่ดีมีระบบที่ดีมีการตลาดที่ดีแต่เราจะต้องมีสมาชิกที่ดีมีคนที่เข้ามาอย่างต่อเนื่องมีการสปอนเซอร์ที่เข้ามาอย่างต่อเนื่องรวมถึงมีการพัฒนาคนและมีการ training อย่างต่อเนื่องนะคะหลังจากนี้ค่ะเราก็จะมีการ launch ในแง่ของตัวระบบออนไลน์ที่มีการ training เข้ามาเพราะฉะนั้นเข้ามาตอบโจทย์อะไรในเมื่อเราต้องการจะพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า แบบนี้ทุกคนต้องอยู่บ้านไม่มีใครสามารถเข้าออฟฟิศได้แต่เราต้องการที่จะให้คนที่เราแนะนำคนที่เราอยากจะไปสปอนเซอร์หรือคนที่เราอยากจะเข้าไปสร้างเครือข่ายดึงเขามาอยู่กับเรา training ผ่านวิดีโอ training ที่เรากำลังจะ launch ทุกคนสามารถเข้าลิงก์ YouTube ที่เรากำลังจะ launch ได้หมดรู้จัก product เหมือนกันส่งต่อ product เหมือนกันให้ความรู้ดีๆเกี่ยวกับ product เหมือนกันเพื่อให้ทุกคนเนี่ยกลับเข้ามาเป็นสมาชิก Wellth เลือกกินเลือกซื้อเลือกใช้เลือกเป็นผู้อุปโภคบริโภคอันนี้คือจุดประสงค์สำคัญของบริษัททั้ง สาม พี ไม่ว่าจะเป็น Product Process แล้วก็ People นะคะและอีกปณิธานหนึ่งของบริษัทเราจะมีสโลแกนของเราว่า Happy Health Happy Wealth นะคะหมายความว่ายังไง สุขภาพดีแล้วต้องรวยด้วย ต้องสร้างธุรกิจให้ตัวเองได้ด้วย ต้องสามารถมี passive income ได้ด้วย อันนี้คือปณิธานในกลุ่มผู้บริหารที่เรากำลังต้องการที่จะทำให้เห็นอย่างต่อเนื่องนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีคำถามเข้ามาถามแนนเยอะมากว่า เอ้ยคุณแนนสถานการณ์โควิด สิบเก้า แบบนี้บริษัทเป็นยังไงบ้าง บริษัทแบบโอเคไหม บริษัทจะพลิกสถานการณ์ยังไง เรากำลังจะบอกว่าเรามองในภาพที่ดีสำหรับสถานการณ์โควิด สิบเก้า เราสามารถเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสได้เสมอในทุกๆสถานการณ์ เพราะฉะนั้นสถานการณ์แบบนี้บริษัทกำลังจะเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสด้วยสินค้า ด้วยระบบที่เรามี ด้วยการตลาดที่เรากำลังจะทำ ด้วยสินค้าแบบไหน เพราะสินค้าเราตอบโจทย์ การตลาดแบบไหน การตลาดที่เราเอาสินค้ามาตอบโจทย์กระแสความต้องการณปัจจุบัน เน้นยกตัวอย่างแค่เรา pre-order แค่เราบอกว่าเราจะ launch ตัวหน้ากากผ้า ซึ่งมันตอบโจทย์กระแสมาก บอกเลยว่ายอดจองตอนนี้ หลักแสน สำหรับตัวหน้ากากผ้ามัสลินนะคะ เพราะอะไรเนี่ยกำลังจะบอกว่ามันจะเป็นสิ่งที่จะอยู่ในชีวิตประจำวันของผู้บริโภคที่เปลี่ยนพฤติกรรมไปอีกนานที่จะต้องมีหน้ากากผ้า ข้อแล้วทำไมถึงต้องเป็นหน้ากากผ้า ข้อหนึ่งมันซักได้นะคะ ข้อสองเอ่อมันมันมันสะอาดแล้วมันก็ไฮจีนิกอย่างแท้จริงนะคะ ข้อสามราคามันประหยัดกว่านะคะ แล้วก็ถูกต้องในแง่ของการที่กระทรวงสาธารณสุขแนะนำให้ใช้ในการปกป้องแล้วก็ลดความเสี่ยงจากไวรัส เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือการเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส เปลี่ยนวิกฤตที่ธุรกิจหรือใครๆหลายๆคนต้องอยู่บ้านไม่สามารถทำอะไรได้ ให้มันเป็นโอกาสทางการสร้างธุรกิจใหม่ ทางการขายใหม่ ทางการดึงสมาชิกเข้ามาใหม่นะคะ พวกนี้สามารถเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสได้หมด นะคะ ข้อสำคัญอีกหนึ่งเรื่องนะคะ นอกจากปณิธานในแง่ของการที่เรามี สาม พี และให้ความสำคัญกับ สาม พี และ Product Process People และก็ Happy Health Happy Wealth สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือสมาชิกทุกๆท่าน อาทิเช่นสมาชิกที่อยู่ใน Unity Group ในวันนี้ ทุกท่านเป็นรากฐานที่สำคัญของบริษัทนะคะ แล้วก็เป็นสมาชิกที่สำคัญของบริษัทที่ เอ่อ เป็นส่วนหนึ่งในแง่ของอยู่ร่วมกันตั้งแต่แรกนะคะ กับบริษัทนะคะ ถึงแม้บริษัทจะเป็นบริษัทใหม่ แต่เราให้ความสำคัญกับสมาชิกทุกๆท่าน พร้อมที่จะพัฒนาให้ทุกๆท่านร่วมธุรกิจไปกับเรานะคะ แล้วก็พร้อมที่จะพัฒนาในแง่ของตัวสินค้าใหม่ๆ ที่จะออกมาตอบโจทย์ เดี๋ยวหลังจากวันนี้ที่เราคุยกันเนี่ย ทุกท่านแนนอาจจะมีเซอร์ไพรส์ทุกท่านในอีกอาทิตย์สองอาทิตย์ข้างหน้าในแง่ของสินค้าที่ตอบโจทย์ของโควิด สิบเก้า ที่ทุกท่านอาจจะไม่เคยเห็นมาก่อน นะคะ อันนี้ขออุบไว้ก่อน ขอว่า เอ่อ ถ้าสมมุติว่าชัวร์แล้วกับสินค้าอีกตัวหนึ่งที่กำลังจะ launch เข้ามาในกลุ่ม Hygienic ใหม่อะ สัญญาเลยว่าจะมาไลฟ์กับกลุ่ม Unity เป็นกลุ่มแรก ถ้าคุณใหม่ ถ้าคุณใหม่ยังเชิญเข้ามานะคะ
เชิญค่ะ
ค่ะอันนี้ก็จะเป็น อันนี้ก็คือจะเป็นสิ่งที่สิ่งที่อยากจะพูด แล้วก็อยากจะให้กำลังใจสมาชิกทุกท่านแนนกำลังจะบอกว่าในวิกฤตมีโอกาสเสมอนะคะ แล้วก็ในสถานการณ์การกักการกักตัวและออกไปไหนไม่ได้แนนจะบอกว่าจริงๆมันเป็นโอกาสทองในการทำธุรกิจมากเลย คือตอนแรกเราก็รู้สึกเหมือนกันว่ามันจะต้องกลับมาส่งผลกระทบกับบริษัทแน่นอน แต่กลับกลายเป็นว่าพอเราฮึดสู้
ขอโทษทีค่ะ พี่เหน่งคะใหม่รบกวนปิดไมค์หน่อยค่ะ
ค่ะแต่พอเราฮึดสู้ว่าเราจะต้องเอาสินค้ามาตอบโจทย์ช่วยเหลือสมาชิกนะคะ รวมถึงเอา process มาตอบโจทย์ แผนการตลาดมาตอบโจทย์ โปรโมชั่นหลายๆอย่างมาตอบโจทย์ ราคาสินค้าหลายๆอย่างมาตอบโจทย์ เรากำลังจะเจอโอกาสทองที่เราไม่เคยเจอมาก่อนในสถานการณ์แบบนี้ค่ะอันนี้ก็คือสิ่งที่อยากจะพูดให้กับสมาชิก Trinity ทุกๆท่านทราบนะคะ แล้วก็อยากจะเป็นกำลังใจ แล้วก็ให้กำลังใจกับทุกๆท่านในสถานการณ์แบบนี้นะคะ แล้วถ้ามีอะไรอยากจะให้บริษัทช่วยเหลือ สามารถ feedback มาได้ทางกลุ่มไลน์ของบริษัทก็ได้นะคะ add ไลน์ at happywell นะคะ หรือจะ feedback มาทางทาง leader นะคะ ทางผู้นำก็ได้นะคะ ก็คือทางผ่านคุณใหม่มาก็ได้นะคะ เรายินดีรับ ในแง่ของกระแส feedback ทุกกระแสนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
โอ้ ต้องบอกว่าวันนี้เป็นเป็นความตื่นเต้นนะ เพราะจริงๆใหม่ก็ไม่รู้ว่าอีกอาทิตย์สองอาทิตย์บริษัทจะมีข่าวดีอะไรมาเซอร์ไพรส์นะคะ